จอร์จอัปเดตวันนี้ผมมาเล่าเรื่องของสายสัญญาณ สายไมค์สิ่งที่ทุกคนต้องใช้อยู่แล้ว นักดนตรีนักร้องคนทำเพลงคน mix ว่าไป ผมได้ข่าวแบรนด์นี้มาบริษัท CM ครับ คนที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ๆ งบประมาณยังไม่เยอะ จะได้มีทางเลือกใหม่ๆ ลองไปพิจารณาดู จริงๆแล้วเขาเปิดมา สิบสาม ปีแล้ว มีลูกค้าเยอะมาก เป็นองค์กรถูกไปเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจบันเทิงทำเสียงทำทีวีนั่นแหละ เริ่มต้นเลยนะนำเข้าอะไรฮะ Neutrik Amphion Belden Canare ยี่ห้อชั้นนำทั้งนั้น ปัจจุบันนี้ develop ผลิตภัณฑ์ของขึ้นมาเอง ผลิตจากไต้หวันจะถูกกว่าพอสมควรเลย ที่เขาภูมิใจนำเสนอ สเปคเขาเนี่ยเหมือนสาย Canare แต่มีการชุบเงินแบบสาย Belden ด้วย มีเจ้าตัวนี้ด้วย power ตัวปลั๊กไฟนะครับ คุณเอาอุปกรณ์ทั้งหมดเสียบไปด้านหลัง ด้านหน้าเป็นสวิตช์เปิดปิด แล้วจริงๆเขายังมีอุปกรณ์แสงสีเสียงแบบครบวงจรที่ศิลปินวงต่างๆ หรือไม่ว่าจะคนจัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆ ก็เลือกใช้คุณลองไปดูได้เลยอ่ะจะ Facebook จะ ไลน์ โอ เอ จะ Shopee จะเบอร์โทร จะเว็บไซต์อะไร เลือกไปเลย สินค้าทุกชิ้นประกัน หนึ่ง ปี เดี๋ยวไว้ผมเจออะไรที่น่าสนใจจะมาชี้เบาะแสเพื่อจะได้ไปลองกันนะ